ສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບາຍດີທຸกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ບຶງທາດຫຼວງກັນອີກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ອ່າ ຄລິບວິດີໂອນີ້เราจะพาทุกคนมารับชมบรรยากาศเนาะ การซ่อมแปลงเส้นทางเนาะอยู่ບຶງທາດຫຼວງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າสองทิศก่อนสามทิศก่อนนี่เกิดมีเหตุการณ์เนาะ มีรถใหญ่เนาะแก่บรรทุกหนักเนาะ แล้วก็ขี่ตามเส้นทางนี้แหละเนาะ แล้วเกิดลุบลงเนาะ แล้วที่ได้ทางเปพีเนาะ แล้วก็เลยว่าเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่า อ่าเพิ่นแปลงไม่เข้าใจแล้วเนาะปัจจุบันนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นอ่าโอกาสดีเลยเนาะที่ให้เพิ่นแปลงทางใหม่เลยเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เวลาเที่ยวทางนี้เนาะมันเป็นคลื่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็มีขุมแน่เนาะ อ่ารับชมกันว่าเพิ่นจะแปลงฮอดไสเนาะ เพิ่นปกติเพิ่นบ่ให้รถข้ามผ่านเนาะ แต่ว่ารถจักรนี่ยังพอไปได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะขี่ให้ทุกคนรับชมบรรยากาศนำกันเนาะ เนาะ รถใหญ่ให้เว้นบริเวณนี้เนาะ มาเท่านี้เลยจะให้เลี้ยวขวาเนาะ เป็นรถใหญ่เนาะ เลี้ยวขวามันจะขี่อ้อมบึงไปเนาะ อ้อมบึงออกไปเนาะ แต่ว่ารถอ่าจักรนี่ยังสามารถไปได้เนาะ อ่าจุดก่อสร้างนี่เนาะ อ่าติดตามชมกันว่าทางมันจะเป่เพหลายส่ำใดเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นแปลงไปฮอดไสเนาะ เพราะว่ามันก็ได้อ่าสองสามอาทิตย์แล้ว ตอนนี้เห็นเขาเจ้าเอาลงเพจเอาลงไอ้เนี่ยอ่า Facebook อหย่างนี้นะ ก็เห็นได้เนาะรถบรรทุกสองคันจมลงเลยเนาะ จมลงเส้นทางนี้เลยเนาะ อ๋อทางหน้ากำลังมีการก่อสร้างเนี่ยอ่า การก่อสร้างนี่เพิ่นว่าใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งบ่เนาะ ลองเบิ่งว่ามันจะแล้วทันบ่เนาะเดือนหนึ่งก็ถือว่าไวเด้เนาะนี่ตามเฮาขี่นี่ก็ยังเป็นคลื่นนี่เป็นคลื่นเป็นขุมอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นบึงเนี่ยเนาะ มันก็บ่ทันแข็งตัวดีเนาะ เวลาเพิ่นเฮ็ดทางใหม่ๆสมัยนั้นเนาะ อ๋อจ้ะมีฝุ่นครับ เอ้าก็ยังมีรถใหญ่มาอยู่เนาะ ไปได้สมบ่เนี่ยอันนี้ก็เป็นคลื่นอยู่วุบวุบปาดโถป้ารถคันนี้ไปเสยอ้าผมมีรถไปเนาะอันนี้เพิ่นกำลังแปลงทางอยู่ทุกคน รถจักรเราก็จะขี่ขึ้นฟุตบาทแบบนี้เลยเนาะ อ่านี่ ยุบลงบักเลิกๆเลยนี่ทุกคนนะ เนาะ อ๋อ น่าจะจกออกใหม่เนาะ เพิ่นจกออกใหม่แล้วก็ถมใหม่ ก่อสร้างบ่ฮู้ว่าเพิ่นแปลงนี่ระยะเท่าใดเนาะ น่าจะบ่ฮอดอ่าสามร้อยสามร้อยเมตร ก็จะซ่อมแปลงส่วนที่มันเป่เพเนาะเท่านั้น เออก็จะมีบางรถก็มาในบางคันเขาเจ้าก็มา นี่อ๋อมันแตก ดูนะ นี่ทุกคนเห็นบ่ ครับ มันแตกออกขึ้นเป็นนั้นเลยเนาะ อ๋อ โอ้ทางหน้าอย่างนี้ทุกคน ไปเดี๋ยว ค่อยๆขี่ไปนี่แหละเนาะ อ้าก็ถือว่าเปเพหลายได้นี่เนาะ ยุบตัวแบบนี้เลย อันนี้เพิ่นถมใหม่ นี่โอ้นี่ รถบรรทุกใหญ่แบบรถแก้ดินแก้หินแก้ทรายสินะ เอาขี่มาสิเนาะมันยุบตัวแบบนี้เลย อ๋อพูนะ อ๋อโถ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  ยุบตัวลงแบบนี้เลยเนาะ โอ้มันก็เริ่มแตกแล้ว อ๋อ ນີ້ເນາະ ປະມານເດືອນໜຶ່ງຊິທັນແລ້ວບໍ່ເນາະ ທີ່ເພິ່ນເວົ້າເນາະ ອໍ ນະ ລົດບັນທຸກນະ ປ້າ ถ้าเป็นสิบคันรถบรรทุกนะ หลายแท้หลายว่า อ่ารถบรรทุกนะ เป็นสิบคันเนาะ เดือนหนึ่งก็คาดว่าน่าจะแล้วทันอยู่เลยเนาะ โอ้ ก็เป็นระยะทางไกลเติบเด้นี่เนาะ น่าจะได้อยู่บ่ห้าร้อยเมตรเนาะ ยุบโตแบบนี้เลย อ๋อโถนะ อ๋อโถ แตกแบบนี้เลยเนาะ นะ คือทั้งหน้านี้แห้งคักนี่ทั้งหน้า โอ้โถ เอาเบิ่งทางหน้าของเรานี่รถมาบึ้นวันบึ้นวันเลยเนาะ เส้นทางบึงธาตุหลวงเนาะทุกคนเนาะ คันหน้าไผบ่สะดวกก็สามารถหลีกเว้นได้เนาะ มันก็มีทางเว้นเข้าเนาะ อ้อ เป็นด่านอ้อมบึง บึงธาตุหลวงแห่งนี้เนาะ ขี่อ้อมมามันจะมีทางเว้นบ่ทันเนาะทุกคนเนาะ เว้นเข้ามา มันก็จะบ่ได้หลีกรถใหญ่ แล้วก็จะบ่อั่น ได้หลีกขุมอยู่แบบซี่เนาะ ทางเป็นทางดีเลยทางเว้นนี่เนาะ แต่ขี่อ้อมน้อยนึงเนาะ บ่ได้ไกลหลาย อ๋อ ว่าเส้นทางเป้เพนะทุกคนที่ບຶງທາດຫຼວງเนาะ บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิถมทับเลยหรือเพิ่นสิขูดตัวเก่าออกเนาะขูดตัวเก่าแล้วก็ถมใหม่ก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าคือว่าบ่เห็นรถจกนะทุกคนเนาะรถจกแบบว่ามาจกมาอ่าปรับดินบ่รถไถพวกนี้นะ มันไม่ได้มีทางเว้นไปนี่เนาะ อันนี้ตลาดບຶງທາດຫຼວງทุกคนหน้าตลาด รถติดเนาะผู้ใดที่มาทางนี้ก็รถติดหน่อยนึงเนาะก็บ่อนแถวอ่าບຶງທາດຫຼວງเนาะ อ่าตลาดບຶງທາດຫຼວງ อ๋อโถเส้นทางก็แทบจะบ่มีเลยเนาะข้างหน้านี้นะ ดูนะ เส้นทางทุกคน อ๋อสวัสดีเป็นรอยแตก ทางหน้ายังได้แปลงทางอยู่เนาะ อันหน้าเฮ็ดใหม่หมดรวดเลยเนาะก็คือจะคักเนาะแต่ว่าเพิ่นน่าจะเฮ็ดเป็นแต่ละจุดที่มันเป้เพ เนาะ ก็ส่วนที่บ่เป้เพนี่มันก็เริ่มยุบเริ่มอันนั้นแล้วเด้เริ่มเป็นรอยแตกเนี่ยแล้วเนาะทางถือว่าบ่ค่อยดีแล้วเนาะแถวทางทางท้ายพี่เนาะ ถือว่าบ่ค่อยดีหลายละ อ๋อโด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  พี่มองทุกคนรถติด อ่ะ ไปทางบ่ไปเด้เนาะ เราก็ต้องรอท่าให้รถใหญ่เที่ยวหมดก่อนแล้วเราค่อยเลือกทางที่จะไปเนาะเลือกทางดีๆไปเนาะคือรถคันนี้เขาขี่ตัดออกมาทางนี้ก็เลยเฮ็ดให้อ่านะคานกล้องรถให้มันติด อืมติดขึ้นอ๋อบ่อนนี้ก็เป้เพหลายเลยทุกคน อืม โอ้เถทางบ่อนนี้นี่ก็ หนักบ่แพ้กับบ่อนนั้นเนาะ หน้าตลาดหั้นเนาะ โอ้ เนาะ ผู้หญิงขับรถเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่ามันน่าจะบ่แบบว่าเพิ่นน่าจะบ่ชำนาญเส้นทางเนาะแล้วก็บ่ลึงนะ บ่ลึงขับแบบทางยากแบบนี้นะ น่าจะมีรถใหญ่มาแล้วเพิ่นก็หลีกเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามีคูบ่นี้เนาะ แต่รถใหญ่ยังมาได้อยู่เนาะแต่ว่ามันก็ยังยากได้เนาะ ยากยากยากอีหลีแหละเนาะ นะรถเขียวรถรถบรรทุกรถแก่หินแก่ทราย บ่แน่ใจว่ารถแก่หินแก่ทรายเพิ่นแก่ไปถมไสเนาะคือหลายคันแท้ คิดว่าเพิ่นน่าจะแปลงทางแต่บ่แม่นเนาะ โอ้ สมพอว่าทางเป่เพหลายรถบรรทุกเที่ยวหลายแบบนี้นี่เองเนาะ คิดว่ารถบรรทุกนี้แบบว่าแปลงทางนี้เด้ที่จริงบ่แม่นยังบ่ทันมีการปัวแปลงเทื่อเนาะ จาก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากทางเป่เพมานี่เนาะ โอ้ ไป น่าจะเอาดินเพิ่นเขาเจ้าน่าจะเอาดินไปถมอยู่อ่าบึงธาตุหลวงเนาะ เห็นรถบรรทุกเป่าแล่นออกเนาะ แต่ว่ารถบรรทุกหนักนี้แล่นเข้าหุ่นทางเส้นทาง โอ้ โอเคจนมาสุดพี่เลยเนาะ จนมาสุดแยกพี่เลย โอ้ถูก เนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะกับภาพบรรยากาศบึงธาตุหลวงเนาะที่เส้นทางมันเป่เพเนาะ ณปัจจุบันนี้ก็จะประมาณนี้ยังบ่ทันมีการซ่อมแปลงเทื่อเนาะก็ถ้าไผจะไปไปมาๆก็ให้ระมัดระวังเนาะหรือว่าเป็นไปได้ก็ขี่อ้อมทางอื่นก็ได้เนาะเพราะว่าทางมันยากอีหลีได้รถนี่ อ่า รถเข้าๆออกๆแบบนี้เลยนะสิบ สิบปลายคันพุ่นน่ะรถรถด้ามรถใหญ่แบบนี้เนาะ เนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและก็ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย